สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องอิ๋งครับ ครับพี่น้องกะหลังจากที่ถ่ายคลิป การปรับพื้นที่หน้าบ้านนะครับ แล้วก็การเตรียม ฐาน เพื่อสร้าง ศาลพระภูมินะครับ ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเมื่อวานนะครับ ก็มีคอมเมนต์เข้ามาหลายนะครับพี่น้อง สอบถาม เกี่ยวกับเรื่อง เสาไฟต้นนี้นะครับ นี่นี่คือเสาไฟนะครับ ซึ่ง รับสายมาจากฝั่งนั้นครับ และส่งต่อที่บ้านหลังนี้นะครับ อีกสายหนึ่งก็คือสายเคเบิล สายเน็ตนะครับ สำหรับคำถามก็คือว่าเพิ่นบ่ย้ายบ่ เพิ่นสิเอาไว้จั่งซี้เลยบ่เพิ่นสิย้ายตอนใดน้อนี่คือคำถามนะครับเราก็ได้แจ้งไป หลายแล้วนะครับพี่น้องเว้าในคลิปไปตั้งแต่ มีคำถามเข้ามาแรกๆนะครับ ว่า สายไฟเนี่ย มันจะมีสองอย่างนะครับที่ได้ วางแผนไว้ ช่างไฟเพิ่นได้วางแผนไว้นะครับ มีสองอย่างก็คืออย่างแรก อาจจะเป็นการเจาะหรือว่า ร้อยสาย ลอดถนนมานะครับเพราะว่ามันจะมีท่อ ระบายน้ำอยู่หม้องหั้นนะครับเลยต้นม่วงไปมันจะมีท่อระบายน้ำ หรือสิเจาะ ตรงจุดนี้เลย โดยการเจาะของเพิ่นกะบ่ฮู้นะครับว่าเพิ่นสิใช้วิธีการใด หรือ ไม่เจาะ ไม่ลอด แต่ ใส่เสาไปไว้ตรงมุมนะครับ เสารับจะอยู่ตรงมุมนะครับแล้ว ลงข้างล่างนะครับสายไฟจะแล่น ข้างล่างนะครับแล้วมาฝัง ขึ้นบนบ้านจังซี่นะครับสายไฟจะมี <coughs> ไปก็คือไปข้าม ข้ามถนน มามุมนั้นนะครับแล้วก็ลงข้างล่างนะครับจะไม่โยงข้างบนนะครับ สิลงข้างล่างเลาะกำแพงไปอย่างซี่นะครับ ฝังท่อเลาะกำแพงแล้วก็จะลอด ฝังท่อมาเข้ามาในบริเวณบ้านนะครับเพื่อที่จะ เชื่อมต่อภายในบ้านนะครับสำหรับ เสาไฟหรือว่าสายไฟนะครับ ที่มีสอบถามมาหลายๆ มันมีการบริหารจัดการของช่างเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นจะเฮ็ดแบบใดว่าเพิ่นจะมีการเสื่องการซ่อนการเอาไว้จั่งใดนะครับสำหรับสายไฟและเสาไฟต้นนี้เอาออกแน่นอนครับ ตอนนี้คือยังบ่แล้วยังบ่ทั่วยังบ่เสร็จสมบูรณ์ก็เลยบ่ทันได้เคลียร์ออกนะครับ แต่ว่ามันบ่ได้อยู่จั่งซี้หรอกครับ จั่งใดก็เอาออกนะครับ และอีกคำถามหนึ่งหรือว่าเพิ่นมีความรู้ด้านฮวงจุ้ยหรือว่าด้านอิหยังก็บ่ฮู้คือกันนะครับ เพิ่นว่าการตั้งศาลพระภูมิต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือพุ่นนะ คือตามหลักส่วนใหญ่แล้วนะครับ บ้านเพิ่นจะสร้างโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออก บ้านเพิ่นจะสร้างโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออก โดยส่วนใหญ่นะครับ จะบ่สร้างไปทางทิศตะวันตกนะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก หรือว่าทิศเหนือหรือว่าทิศใต้จั่งซี้นะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเหลี่ยมแม่นบ่ นี่คือจุดที่เราจะตั้งศาลนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้งจุดนี้แล้วฝั่งนี้นะครับ หันหน้าไปทางนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะครับ เนี่ย และไปฝั่งนี้นะครับ จะเป็นทิศเหนือครับ นี่คือทิศเหนือนะครับ แล้วศาลตั้งตรงนี้เราจะหันหน้าศาลไปทางไหน เราก็ต้องหันหน้าเพิ่นไปทางพุ่นครับ เพราะว่าบ้านอยู่ฝั่งนี้นะครับ ประตูอยู่ฝั่งนี้ครับ ศาลอยู่หม้องนี้ครับ ก็ต้องหันหน้าไปทางนี้ครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องสำหรับการย้ายเสาไฟนะครับย้ายสายไฟหรือว่าการตั้งศาลนะครับเรายังบ่ฮู้ว่าเราจะตั้งแบบใด จะตั้งหันหน้าทางใดแล้วก็ศาลเราจะมีลักษณะใดนะครับ แต่ว่าพื้นฐานคือเตรียมไว้มุมนี้นะครับ เพราะว่าถนนทางเข้าบ้านหม้องนี้มานะครับแล่นอ้อมไปหลังบ้าน เข้าบ้านประตูนั้นแล่นอ้อมมาได้นะครับ สามารถที่จะเข้าแล้วก็ใช้พื้นที่ได้เต็มที่นะครับ เสาหม้องนี้ก็เอาออกนะครับ มุมนี้ก็ไว้ศาลพระภูมินะครับ ก็คือนี่ละ ประมาณนี้นะครับและอีกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาคือ เหล็กจะย้ายออกไหม ย้ายแน่นอนครับ <laughs> คือที่ที่ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเนี่ย ที่ยังกองว่างอยู่หม่องหันหม่องนี้ยังบ่เรียบร้อยคือว่าเฮายังบ่ทันได้เคลียร์ เฮายังบ่ฮู้ว่าสิเอาไปไว้ไส แล้วก็จุดที่มันว่างอยู่เนี่ย มันบ่ได้กีดขวางการทำงานของช่าง ก็เลยเอาไว้นี่ก่อนนะครับ ส่วนอีหยังที่มันกีดขวางการทำงานของช่าง เฮาก็ย้ายไปเรื่อยๆย้ายออกไปเรื่อยๆย้ายออกไปเรื่อยๆย้ายไปไว้หม่องหันเอาหม่องหันกีดขวางย้ายไปไว้หม่องนี้เอาหม่องนี้กีดขวางย้ายไปไว้หม่องย้ายไปเรื่อยๆคือคอกแพะนะครับ มันยังบ่ลงตัวนะครับ ทุกอย่างยังไม่ลงตัวนะครับ คือเสนอแนะมาได้นะครับว่า ให้เอาไปไว้หม่องหันดีบ่เอาไว้หม่องนี้ดีบ่อันนี้นี่กะสิเบิ่งตามความเหมาะสมนะพี่น้องแต่ละอย่างว่ามันสามารถที่จะนำไปไว้ในจุดที่แนะนำมาได้บ่หรือมันสมควรสิอยู่ภายในบริเวณบ้านน้อง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือมันเป็นสมบัติของน้องนะครับ ของแม่หน่อยพ่อเอกก็ต้องให้ทางครอบครัวเพิ่นตัดสินใจนะครับ ว่าสิเฮ็ดอิหยังแบบใดจั่งใดโดยที่เพิ่นก็ปรึกษากับช่างนั่นแหละครับปรึกษากับทุกคนว่าสิเฮ็ดอิหยังแบบใดจั่งใดเออก่อนที่สิเฮ็ดเนาะครับเนาะเพราะว่าทุกอย่างมันมันมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพิ่นนะครับบ่าวโทนก็คอยดูแลอย่างเดียวนะครับบ่สามารถที่สิตัดสินใจได้ว่า อันนี้ต้องเอาไปไว้หม้องนี้เด้ออันนี้ต้องเอาไปไว้หม้องหั้นเด้ออ่ะเฮ็ดบ่ได้นะครับ เพราะว่าดูแลนะครับคำว่าดูแลก็คือว่า คอยดูแลความเรียบร้อย คอยดูแลสิ่งที่เพิ่นมอบหมายหรือว่าสิ่งที่เพิ่นบอกให้เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เฮาค่อยเฮ็ดนะครับอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นห่วงนะครับ พี่น้องที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี คอยคอมเมนต์เข้ามาถามคอยคอมเมนต์เข้ามาบอกจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมันดำเนินการไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามันยังบ่แล้วบ่ทั่วนะครับ มันเฮ็ดให้มันเรียบร้อยเทื่อเดียวบ่ได้นะครับก็รอติดตามครับว่ามันจะเป็นจั่งใดสิเฮ็ดอิหยังต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจเนี่ยเด้อครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ